เออ พอดีละ นี่ๆๆ ถามทางเอื้อยลาวซะก่อน อัน เอื้อย ข้อยถามทางเจ้าจักหน่อยแหน่ อันหมู่ข้อยลาวอยู่ซอยนี่แหม บักเป็ดแหม มันว่าอยู่แถวนี้ล่ะว่าซั่น เจ้าฮู้จักบ่ ฮะ ได้ยินบ่ล่ะเอื้อย เจ้าฮู้จักบ่ แถวนี้บ้านบักเป็ดแหม มันว่าอยู่ซอยนี่ว่าซั่น ฮะ บักเป็ดนะ ผู้เตี้ยๆ ดำๆ ก่ำๆ จักหน่อยน่ะนะ บ่สูงปานใดดอก เจ้าเคยเห็นบ่ โอ้ย ฮะ เจ้าคือท่าใหญ่แท้เดี๋ยวนี้ บ่ปากบ่ติง เสยคักแท้เดี๋ยวนี้ บักเป็ดแหม มันว่าอยู่ซอยนี่ ข้อยก็บ่แม่นคนแถวนี้เนาะ ข้อยก็อยากถามเจ้านี่ล่ะ เจ้าฮู้จักลาวบ่ มันชื่อเป็ดแหม เจ้าคุ้นหน้าคุ้นตามันบ่ เฮ้ย ให้ข้อยถามแหน่เถาะ เจ้าเห็นบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ ว้าย เจ้าละบ่ปากนำข่อยเนาะ จะแม่นท่าใหญ่นี่ก็ได้ เฮ้ย ยายเอา มันชื่อเป็ด มันว่าอยู่แถวนี่ล่ะว่าซั่น ย่างมาโลดว่าซั่นมันว่า ฮะ เจ้าเห็นบ่ ผู้เตี้ยๆ ก่ำๆ จักหน่อยดอก บ่สูงดอก คนบ้านข่อยนี่ล่ะ เว้าลาว เฮ้ย ยาย ฮะ โอ้ย เจ้าก็ได้